เช็คเครื่อง Poco เอ็ม สาม ของคุณบัคนะครับ อาการเปิดไม่ติด ทำให้เปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เราเข้ามาดูตัวอัปเดตกัน ทางร้านได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิบสองจุดห้าจุดเจ็ด นะครับ พอเราค้นหามันก็จะไม่พบการอัปเดตนะครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อัปเดตระบบครับ ระบบทุกอย่างก็อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มา เดี๋ยวจะทดสอบ reboot เครื่องนะครับ reset เครื่อง แล้วก็เปิดปิดเครื่องใหม่ให้ดูว่าเครื่องสามารถเปิดติดนะครับ อย่างแรกเลยไปที่ reboot นะครับ แตะเพื่อ reboot ผมแตะไป เดี๋ยวแกะตรงนี้หน่อย มันบังนะ จะไม่เห็นนะ ไว้ข้างล่าง รอสักครู่หนึ่งนะครับ reboot กับ restart เหมือนกันนะครับ ก็คือการเปิดปิดเครื่องใหม่โดยที่กดทีเดียวนะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือปิดเครื่องนะครับ พอปิดเครื่องแล้วมันก็จะมืดไป แล้วเราก็กดเปิดเครื่องนะครับ มันก็จะติด เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมกำลังทำการ reboot แล้วก็ reset อยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง หลังจากที่ทำการทดสอบเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ reboot เครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปเช็คการทำงานอื่นๆของตัวเครื่องให้ลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเปิดติดก่อน อ่ะ เปิดติดแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการทดสอบปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปเช็คพวกหน้าจอ พวกซิม พวก Wi-Fi พวกกล้องอะไรพวกนี้นะครับ กดปิดเครื่องครับ แตะเพื่อปิดเครื่อง โอเค แล้วรอสักห้าวินะครับ แล้วเดี๋ยวผมกดเปิดเครื่อง อ่ะ กดเปิดเครื่องนะครับ อันนี้มันเป็นระบบชาร์จไฟนะครับ ผมยังได้ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะ เนี่ย มันขึ้นว่าเรากำลังชาร์จแบตอยู่ อ่ะ คราวนี้เราจะกดเปิดเครื่องนะครับโอเค อันนี้คือเปิดเครื่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอให้มันเข้ารอสักครู่นะครับ ที่มันเปิดไม่ติดนะครับ หรือว่าของใครที่อัปเดตแล้วมันเปิดไม่ติดเนี่ย มันก็เป็นที่ตัวเครื่องนะครับ พอเราทำการซ่อมไปแล้วเนี่ย มันจะเปิดติดนะ อ่ะ มาดูกัน เช็คสภาพเครื่องนะครับ นี่ใช้ชาร์จนะครับ ยังไม่ชาร์จนะ อันนี้จะชาร์จ ปึ๊บ เนี่ยดูขึ้นชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จด่วน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อ่า ขึ้นรูปสีเขียวแล้วก็เป็นสายฟ้าสองอันนะครับ fast charge ชาร์จด่วน ตัว Wi-Fi ขึ้นนะครับ Wi-Fi ทางร้าน แล้วก็ตัวซิม ซิมขึ้นนะครับ ซิม เอ ไอ เอส ของทางร้าน เดี๋ยวทดสอบการโทรก่อนเลย โทรแบบเปิดลำโพงก่อนนะครับ รอสักครู่ อ่า เปิดลำโพง
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
ลำโพงเสียงดังนะครับอันนี้ลำ
ยกเลิก เอส เอ็ม เอสโฆษณาทั่วไป
แตะไปโดน
กดหนึ่ง ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน
โอเคอันนี้ลำโพงบน
ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กดสอง
ได้ยินนะครับ เซ็นเซอร์ครับ
พิเศษจาก
ใช้งานได้ครับ
กดสาม
ต่อไปทดสอบปุ่มครับ อ่ะ ลองกดจอก่อนก็ได้ กดได้นะครับ เพิ่มแสงลดแสง ปุ่มข้างครับ ลดเสียง กดให้ดูนะครับ นี่เพิ่มเสียงครับ นี่ล็อกหน้าจอครับ โอเค ตัวเครื่องสั่นครับ ต่อไปทดสอบไมโครโฟนครับ ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟน ไมโครโฟนใช้งานได้ไหม เช็คไมโครโฟน ฮัลโหล เช็ค เช็คไมโครโฟนครับ ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟน ไมโครโฟนใช้งานได้ไหม เช็คไมโครโฟน ฮัลโหล เช็ค ใช้งานได้นะครับ ดูแฟลชหน่อย แฟลชไฟฉายใช้งานได้ครับ ต่อไปดูกล้องครับ กล้องหลัง ใช้งานได้นะครับ กล้องหน้า ใช้งานได้ครับ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวก็ส่งกลับคืนคุณบัคนะครับ งานต่างจังหวัด ใครจะซ่อมมือถือติดต่อมาที่ เฟซบุ๊ค นะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือ ขอบคุณมากครับ